คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ ตอนแดดอ่อนๆ ตอนเกือบจะเที่ยงนะคะ ถือว่าตอนเที่ยงเลยแหละนะคะ วันนี้แดดไม่จัดมาก เมื่อกี้ก็แดดจัดอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มอ่อนแล้วนะคะ อ่อนแสงลง ก็มีเมฆหมอกบ้างนะคะ ก็ไม่ถือว่าแดดจัดมากนัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ คลิปนี้ก็จะเอาประโยชน์ดีๆ มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ข้อมูลนี้ได้มาจากอาจารย์แพทย์หญิงประพิมพันธ์ สัตรานุกูลชัยนะคะ สาขาวิชาโภชนาวิทยาและชีวเคมี การแพทย์ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จากโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็นบทความเป็นเรื่องเล่าเป็นด้านสุขภาพนะคะ ท่านนายแพทย์หญิงท่านก็บอกไว้ว่านะคะ กินอย่างไรจึงจะดีต่อร่างกายนะคะ ไขมันนะคะ กินไขมันอย่างไรถึงจะดีต่อร่างกาย ตอนนี้เราก็มาพูดถึงไขมันเหมือนเดิมนะคะ ไขมันที่เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ แต่ต้องได้เขาบอกว่าไขมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ต้องได้รับปริมาณที่พอดี ไม่มากจนเกินไป ซึ่งทำให้ร่างกายได้รับโทษมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน เกิดโรคอ้วน หรือมีปัญหาเรื่องไขมันอุดตันในหลอดเลือด และไม่เพียงแต่ปริมาณไขมันที่ได้รับเท่านั้นส่งผลให้ต่อร่างกาย ชนิดไขมันไม่สำคัญแพ้กันนะคะ หากได้รับปริมาณไขมันที่เหมาะสมก็จะช่วยให้ร่างกายห่างไกลจากโรคต่างๆได้นะคะ เขาบอกว่าชนิดของไขมันนะคะ ชนิดของไขมันชนิดแบ่งเป็นออกเป็นคอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอลอยู่ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ของสัตว์ เช่นนมเนยนะคะ ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันที่เรารับประทานจากอาหารแบ่งเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ ไขมันอิ่มตัวก่อน ไขมันอิ่มตัวก็อาทิเช่น ไขมันจากสัตว์ ไขมันจากนมเนย ยีสต์ แล้วก็ซีส และจากพืชบางชนิด เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว กะทิ เป็นต้นนะคะ ไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัวก็คือไขมันเชิงเดี่ยว คือไขมันที่ภายในโมเลกุลมีพันธะคู่อยู่ตำแหน่งเดียวพบได้ในน้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดชานะคะ ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนก็คือไขมันที่อยู่ภายในโมเลกุลที่มีพันธะคู่หลายตำแหน่งได้พบในน้ำมันพืชทั่วไป เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว น้ำมันงานะคะ ก็ โดยทั่วไปน้ำมันหนึ่งชนิดจะประกอบไปด้วยกรดไขมันหลายชนิดรวมกันแต่เราจะมักเรียกชนิดของไขมันตามองค์ประกอบหลักของไขมันนั้นๆนะคะ ประโยชน์ของไขมันก็ให้พลังงานกับร่างกาย ช่วยการดูดซับวิตามิน A D E K ช่วยสร้างฮอร์โมนบางชนิดนะคะ โทษของไขมันก็คือ หากกินในปริมาณที่มากเกิน ทำให้เกิดน้ำหนักเกินหรือเกิดโรคอ้วนได้นะคะทำให้เกิดโรคบางอย่างอาทิโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ การรับประทานไขมันที่ดีต่อร่างกาย รับประทานไขมันที่ประมาณพอเหมาะพอดีนะคะ กับความต้องการของร่างกาย รับประทานไขมันธรรมชาติ โดยรับประทานไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นหลัก ไขมันที่ดีที่สุดคือไขมันจากพืช ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจระยะยาว ไขมันที่ควรหลีกเลี่ยงคือไขมันทราน ไขมันทรานเพราะว่าส่งผลเสียต่อร่างกายมากที่สุดนะคะ มารู้จักไขมันทรานนะคะ ไขมันทรานก็คือ นำเอาไขมันไม่อิ่มตัวไปเติมไฮโดรเจนบางส่วน ในระบบอุตสาหกรรมทำให้สถานะของไขมันเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นของแข็ง ข้อดีก็คือทำให้ต้นทุนต่ำและสามารถเก็บได้นาน แต่ส่งผลเสียต่อร่างกายหลายประการ โดยเฉพาะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง ทำให้ระดับไขมัน LDL ในหลอดเลือดสูง และลดระดับไขมัน HDL ให้ต่ำลงนะคะ ก็คือเรากินน้ำมันพืชที่โรงงานอุตสาหกรรมทำให้เรากินมาโอ้โหนับ 20-30 ปีแล้วล่ะนะคะ แต่ถ้ากินให้พอเหมาะมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ นอกจากโรคหลอดเลือดแล้วยังส่งผลต่อความจำเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอัลไซเมอร์ และทำให้แก่ก่อนวัยอันควรแหล่งอาหารที่พบไขมันทรานได้บ่อยคือเบเกอรี่หรืออาหารที่มีองค์ประกอบของเนยเทียมหรือเนยขาวที่ผลิตอาศัยกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วนทำให้น้ำมันพืชที่เราใช้ประกอบอาหารโดยทั่วไปไม่ได้มีองค์ประกอบของไขมันทรานนะคะ ข้อมูลนี้ก็คือจากข้อมูลของแพทย์หญิงประพิมพร อัตรานุกุลชัย สาขาวิชา วิทยาและชีวเคมีการแพทย์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ คือข้อมูลจริงๆจากอาจารย์แพทย์นะคะ เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ เล็กๆน้อยๆที่ จะสรรหามาเล่าสู่กันฟัง เราก็ไม่เอามาจากในหนังสือนี่แหละนะคะ ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆได้รับฟังรับชม ก็ฝากทุกท่าน ได้รับฟังแล้วก็ คิดดูก็แล้วกันว่าทุกวันนี้เราควรจะป้องกันตัวเองเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เขาเอามาขายให้เรา เราไม่รู้หรอกว่า เขาเอาอันดีหรืออันไม่ดีมาขายให้เรา คนสมัยนี้ยิ่งเป็นคนสมัยนี้แล้ว เขาเรียกว่าอะไร ความรับผิดชอบต่ำ ความรับผิดชอบต่อมนุษย์ ต่อเพื่อนต่ำมาก คือ เงินเป็นหลักนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ เพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจและเป็นกำลังใจกับช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ เป็นกำลังใจกับทุกช่อง เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ฝากมาติดตามรับชมคลิปของครูพัฒน์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะคะ ขอบคุณ ที่ทุกคนยังให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็เขาถึงบอกว่ากินอย่างไรให้จะดีต่อร่างกาย เราก็ดูแลตัวเอง ทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ คนอื่นดูแลเราไม่ได้นอกจากตัวของเราเองนะคะ ฝากข้อคิดนี้ไว้ให้กับทุกคน ฝากข้อคิดนี้ไว้กับผู้รับชมรับฟังทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณให้การติดตาม ขอบคุณทุกยอดซับยอดไลค์ยอดวิว ขอบคุณผู้มาชมคลิปย้อนหลัง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเสมอนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ